สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าแอปโซนะครับ สาย ป่าเนาะเจ้าตัวนี้เป็น Assassin นะครับแต่ไม่รู้จะได้ฟาร์มหรือเปล่า ส่วนไอเทมผมใช้เป็นเซตนี้นะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดู กดตรงนี้ นี่ผมใช้เซตนี้นะ ตอนนี้นะครับผมจะเป็นก้อนหินนะก้อนหินมันจะเพิ่มการโจมตียี่สิบสี่นะแล้วก็เดิน เพิ่มการเดินอ่ะ ขึ้นมาด้วย ตามเซตนั้นเลยครับผมถ้าใครดูไม่ทันเนาะ ก็หยุดคลิปดูได้ครับ ก็อย่าลืมอัพเลเวลไอเทมกันด้วยนะมันมันมีผลมากถ้าใครจะเอาไปลง rank เนาะ ส่วนเจ้าตัวนี้ผมยังไม่มีผมก็เลยมาเล่นในโหมดนี้ก่อนตอนนี้เขาให้เล่นฟรีเนาะ อ่า โหทีมเราก็มีปิกาจูนะครับผมลูคาริโอ แล้วก็เจ้าไฟแอโร่นะครับผม อีกเจ้าตัวหนึ่งเจ้าเต่าเต่าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรผมก็จำไม่ได้เนาะ เมกเมกอะไรนี่แหละเมก เมกะเมกาเมกาหรือเปล่า ผมก็ลืมชื่อมันแล้วเนาะ ฝั่งเขาก็มีแกงก้า ยาโดรันนะครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นตัวตลกตัวอะไรวะเป็นตัวบาเรียผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ อะไรวะเจ้าตัวมังกร ลืมชื่ออีกแล้ว เพราะผมต้องศึกษาอีกเยอะแล้วก็เจ้าไฟแอโร่เหมือนกันนะครับผม อ่ามี skin ด้วยเนาะ ส่วนเรา ส่วนเราเหมือนจะเข้มกว่านะผมว่ามีมีพี่เต่าอ่ะเต่า เต่าปืนน้ำอ่ะอ่ายอดพี่เต่าของเราอ่ะ ตัวนี้ดีนะครับผมเป็นตัวแท้ง เป็นตัวแท้งที่คอยทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีมากๆนะครับผมเจ้าตัวนี้ มีไว้อุ่นใจมากๆเลยตอนนี้ โอเคเริ่มเกมกันเลยครับ สิบนาที มีเวลาให้เราเล่นเนาะ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับศัตรูจะยอมหรือว่า อะไรหรือเปล่าเนาะไปดูเอา เราจะได้ฟาร์มหรือเปล่าขอหน่อย นี่ตีตีไปเรื่อยๆครับผม เราฟาร์มได้แหละเนาะ คงไม่มีใครมาแย่งฟาร์มเนาะ เอา จะไม่แย่งเขาฟาร์มหรือก็ได้ไม่เป็นไรไม่ฟาร์มก็ได้ ก็นี่ ไม่รู้วันนี้เน็ตผมจะเน่าหรือเปล่าเนาะ เกมนี้แบบกินกินเน็ตมาก โทรศัพท์ไม่โทรศัพท์อ่ะผมเล่นได้อยู่แล้วแต่เน็ตไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะช่วงนี้เครือข่ายมันขัดข้องบ่อยอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ อ่าอันนี้ผมก็ปรับปรับสุดเลยนะ เพื่อภาพ ออกมาสวยนะครับ frame rate ก็หกสิบอ่ะตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าแปดห้าเก้าเนาะ อ่าถือว่าสูงอยู่ เอาแบบลื่นๆไปเลย ชุดบาสเหรอเพื่อนชุดบาสเหรอ อ่าเรา รอสวนนะ เรามีสิบห้าลูกขอชาร์จเลยด้วยกัน อ่านี่เราจะอัพเป็น skill พุ่งมานะครับผม ตัวนี้มันจะแรงมากๆเอาไว้โอ้สองตัวเลยหรือไหวไหมเนี่ย จวบจวบจวบอุ้ยบาเรียบาเรีย จวบจวบขอหน่อยอุ้ยโดนสกัดโดนสกัด เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย ขออีกเอ้ย double kill ครับผมสุดยอด มามาบอกเลยว่าตัวนี้โหดครับผม อุ้ย skill ผิด ตีกำแพงเฉย <laughs> เขินเลยเมื่อกี้ นะเราไปชูดก่อนครับอุ้ยเจ้าตัวนี้ เจ้าตูดหอย เจ้าบาเรียมันเกิดไวแท้ เพิ่งฆ่าตายเมื่อกี้เอง เพื่อนเราเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนผม อุ้ยมันมีบาเรียนี่ ถ้าอุ้ยมันทำไมมันเดินมันเดินมันเดินไม่ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เฮ้ย ตายนะครับตายนะครับนี่แรงแรงมากๆตัวนี้ อย่ามาใส่เดี่ยวกับผมนะตอนนี้ ตอนนี้คือผมแรงมากๆเลยคันนี้ขนาดยังไม่อัพ ulti นะ เอ้ย ขอชุดเอ้ยเขาทำไมเขาไม่สนใจเราเลยวะ ทำไมเขาเดินไปตีคลิปเลย เฮ้ยขออีกนิดโอ้โหเราโดนดูดโดนอะไรไม่รู้เฮ้ยเจ้า มังกรน้อย นี่มันไม่รู้ไม่รู้มันเป็นมังกรหรือไดโนเสาร์เนาะ พอร่างขั้นสุดยอดมันเป็นมังกรไง มันเหมือนมังกรอะ อันนี้ชูดเลยครับห้าลูกก็ชูดไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ชูดนะ เดี๋ยวโดนสกัดกั้นสกัดดาวรุ่ง อ่าตีตีไปหน่อยอ่าโอ้โหเลือดครึ่งหลอดเมื่อกี้พุ่งทีเดียวหายเลย อ่าหกลูกก็ชูดไปก่อน ปั๊ม โอ้โหเพื่อนวิมันทำไมทีมเราดันไวแท้วะ ใช่ไหม ทำไมที่ทำไม แมตช์นี้ทำไมมันดู แบบนิ่มๆอ่ะเออ ง่ายๆบาเลียเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้อืม มาไงเจ้ามังกรน้อยเออตัวแดงมาเชียว ตัวแดงไม่แรงเลยนี่โอ้โหเราครึ่งหลอด โอ้ อ่าอาปตีมาแล้วครับ โอเค อิ ปุ้งนี่อุ้ยมาอีกแล้ว อันติไปเลยตายอุ้ยถ้าไม่มีบาเรียเมื่อกี้ตายนะเนี่ยอันติผมมาใส่เต็มๆเลย โอ้โหเพื่อนจะล้านเหรอครับ ไม่ให้แหลกหรอก ไอ้เราไปช่วยเพื่อนก่อนกังแกงก้าแกงก้าอุ้ยตาย เอาอีกเอาอีกอุ้ยมันมาสองตัวนะเพื่อนไม่ไหวนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะตายได้นะอุ้ย ไอ้ไอ้ได้อยู่อุ้ยนกไถโอ้โหสุดยอดเพื่อนไถได้สุดยอดมากเมื่อกี้อุ้ยแกงก้ามาแกงก้ายัง ล่างสองอยู่เลยครับ เขายังไม่เก่งยังยังไม่เก่งเท่าไหร่แกงก้า ไป up skill ไป up เวลมาก่อน ไม่งั้นสู้ผมไม่ได้นะตอนนี้ โอเคเราเก็บเวลไปก่อนครับ ตัวนี้เอ้ยเอ้ย มีห้าลูกแล้วนี่นี่ตีพึ่งนะครับผมอุ้ย มาอีกแล้วเหลือสองตัวเลย เดี๋ยวเรารอก่อนครับ skill cooldown ก่อน เราจะไหวหรือเปล่าวะ เราจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยทำไมเขาไปเอามังกรก่อนแล้วกันเอ้ยจู จูวับ โป๊ะแตก นี้ อย่างนี้ขอตีกันตีกัน เอ้ยเออเพื่อนเราก็จัดการได้เหมือนกันครับผม โอเค เราได้ วิแรงนะเนี่ย ฝั่งผมมันมี assassin ตั้งสามตัวเนี่ย นักฆ่านะครับผม ไม่ นิ่มก็มันรู้ไป เจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อเจอเหยื่อ ขอฟังก่อนทำไมเขาไม่สนใจผมเลย นี่ผมอยู่ป่าคุณนะ เป็นบอทหรือเปล่า อ่าเหมือนเหมือนเลนกลางอุ๊ย เลนกลางสองตัว เหมือนเขากำลังจะ ทำอะไรอยู่ เพื่อเอาเพื่อนเรานี่ว่าโอ้โหสุดยอดเพื่อนเราฆ่าได้ เมื่อกี้เห็นมังกรแวบๆแดงๆตายไปแล้วเหรอนี่ไงนี่ไง ไปไหนเพื่อนไปไหน ชูบติดตามยัน นี่ โอ้โห เกมนี้มันง่ายแฮะ โอ้ฆ่าได้อย่างเยอะ ฆ่าเยอะแต่ไม่ใช่ว่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ ต้องเล่นดีด้วย นี่พุ่งมาอีกแล้วพุ่งมาอีกแล้วเฮ้ย นี่โอ้โหสุดยอด เฮ้ยใครมา ขอชูดสกอร์ไปบวกสิบอันติไปแล้วนี่ ว่าไงว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไง โอ้โหแรงร้อยตีหมูตีหมูตีหมูนี่หมดเกลี้ยงหายยกตีครับผม triple kill นะครับเมื่อกี้ผม กะจะเอา ค่าสี่ซะหน่อย quad kill อีเราเราจะตายเราจะตายโอ้ทำไมเขาเกิดไวแท้ เขาเกิดเกิดอย่างไวเมื่อกี้ผมเพิ่งฆ่าไปสามไม่ใช่เหรอ แล้วปิกาจูก็ฆ่าไปหนึ่งก็สี่คนอะ นี่ไม่ได้ไม่ได้ ขอฟาร์มก่อนเพื่อนเราไม่มีเลือด เราอยากช่วยอยู่เพื่อนแต่เราไม่มีเลือด ขอโทษด้วย ขอฟาร์มก่อน อิมันยังตามมาอีกหรือ เจ้ายังจะตามตามข้ามาอีกหรือเจ้าหอยนางรมนี้อย่าตามมานะ นี่ว่าไงใครมาใครผมเจ้านกอุ๊ย มาไหมตายครับผมไม่รอด ขอชุดหน่อยขอชุดหน่อยสามสิบลูกสามสิบลูก โอ้ยอุ๊ยโดนขัดโดนขัดจนได้จนได้อย่าตายอย่าตายไม่ตาย อุ้ยอุ้ยนี่เป็นไงเต่าผมอันติไปแล้ว กว่าลานวัดก็มาบางนี่อุ้ยตายอย่าตายไม่ตายไม่อย่าตายเอ้ยไม่ตาย นี่ ชูไปแล้วผมบ้านยับนี้มาทำไมมาทำไม อุ้ยนกนกนกพุ่งไปไหน สุดยอดครับสุดยอดอ้าวชนะอีกแล้วครับ โอ้ต้องชนะอยู่แล้วนะนิ่มนิ่มนิ่มตานี้ โอเค ผมได้ เอ็ม วี พี เนาะ ผมชูตบอลไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ฆ่าไป ยี่สิบ อ๋อ ยี่สิบเอ็ด เลยเหรอ โอ้โห อย่างเนียน เล่นเพลินอะ ก็โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ